จังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกที่มีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาเส้นเขตแดนติดต่อกันรวมระยะทางกว่า 80 กิโลเมตรมีจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปลนทางการค้ารวม 5 จุด ประกอบด้วยจุดผ่อนปลนทางการค้าบ้านสวนส้มอำเภอสอยดาว จุดผ่อนปลนทางการค้าบ้านซับตารีอำเภอสอยดาว จุดผ่อนปลนทางการค้าบ้านบึงชนังอำเภอโป่งน้ำร้อน จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อน และจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อน โดยทั้ง 5 จุดมีความได้เปรียบที่เชื่อมโยงต่อไปยังจังหวัดพัตตบอง ไพลิน เสียมเรียบ พนมเปญ ประเทศเวียดนาม และจีน จังหวัดจันทบุรีจึงมีศักยภาพด้านการค้าชายแดนที่สูง โดยปี 2555 ที่ผ่านมา จันทบุรีมีมูลค่าการค้าชายแดนเพื่อการส่งออกรวม 4,600 ล้านบาท โดยมูลค่าการค้ามีอัตราขยายตัวร้อยละ 25.29 และมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จุดแข็ง จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดเพื่อนบ้านกัมพูชา มีความสัมพันธ์ที่ดีมากทั้งระดับผู้ว่า จันทบุรี พัตบอง และไพลิน ทหารนาวิกโยธิน และทหารภูมิภาคที่ 5 กัมพูชา ระดับท้องถิ่น และระดับชาวบ้าน มีการพบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็น การให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาอุปสรรค ทั้งเรื่องยาเสพติด การค้าชายแดน ปัญหาความมั่นคง การศึกษา สาธารณสุข และปัญหาอื่นๆด้วยดีเสมอมา รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรี ส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมของชาวบ้านทั้งสองประเทศอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ มีการจ้างแรงงานชาวกัมพูชาประมาณวันละ 5,000 คน เข้ามาเป็นแรงงานภาคการเกษตร ตามแนวทางโป่งน้ำร้อนโมเดล โดยเฉพาะการเก็บลำไยส่งขายไปตลาดต่างประเทศ สร้างรายได้แก่ประเทศไทยมากกว่าปีละ 6,000 ล้านบาท รวมทั้งสร้างรายได้แก่ชาวบ้านกัมพูชา ป้องกันแก้ไขปัญหาอาชญากรรมชายแดน เส้นทางการเดินทางจากจันทบุรีไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในกัมพูชา อาทิ ไพลิน พัตตบอง ที่มีประชากรมากกว่า 1,200,000 คน นครวัด นครธม มีถนนที่สะดวก ระยะทางใกล้ เชื่อมต่อไปได้ถึงเวียดนามและจีน เพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยวในภูมิภาค อุปสรรค ปัจจุบันเส้นทางการคมนาคมเพื่อขนถ่ายและกระจายสินค้าของไทยสู่ประเทศเพื่อนบ้าน ในส่วนของประเทศกัมพูชา ถนนสายที่ 5 ที่มุ่งสู่เมืองพัตบอง ระยะทางจากจันทบุรีประมาณ 90 กิโลเมตร ไพลิน 20 กิโลเมตร เมืองเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศกัมพูชา ฝั่งกัมพูชามีการพัฒนาเป็นถนนมาตรฐาน รองรับสินค้าจากไทย ขณะที่เส้นทางในจังหวัดจันทบุรีที่เชื่อมต่อไปยังจุดผ่านแดนทั้ง 5 จุด ยังเป็นปัญหาอุปสรรคของการคมนาคม ถนนแคบ บางส่วนชำรุดทรุดโทรมเป็นหลุมเป็นบ่อ จึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับเปิดประชาคมอาเซียน ซึ่งไทยจะได้เปรียบทั้งด้านการค้าการท่องเที่ยว ความต้องการของจังหวัดจันทบุรีในการพัฒนาพื้นที่ชายแดนรองรับประชาคมอาเซียน 1. ขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการปรับโครงสร้างพื้นฐาน ปรับปรุงขยายถนนเลียบชายแดน รวมทั้งการขยายแนวเขตไฟฟ้า และการประปา 2. ก่อสร้างศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม 3. ยกระดับชายแดนเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ตอบสนองโจทย์ความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตและรายได้ที่ดีแก่ประชาชน พร้อมทั้งเป็นการเปิดประตูการค้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างยั่งยืน
เราถือภาษิตนิมิตเมืองจันนี้รองเรืองเป็นสำคัญพร้อมใจสร้างสรรค์ให้จันสมบูรณ์พูนไกล